ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to twotwoo Channel อีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะจะเป็น Vlog One Day Trip นะคะ เป็น Vlog สั้นๆที่ทูจะพาทุกคนนะคะ มา hop ตามที่ต่างๆ บอกเลยว่าคอนเซปต์ของทูในวันนี้นะคะ คือการที่มาเที่ยว one day trip แบบไม่ใช้รถส่วนตัวนะคะ คือทูอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบขับรถ เอาจริงๆก็คือขับรถไม่ได้เก่งเลยนะคะ แล้วก็เลยชอบใช้ขนส่งสาธารณะมากๆเลย อย่างวันนี้นะคะที่ทูจะพาทุกคนมา hop นะคะ นั่นก็คือย่านเพลินจิตเพลินใจนั่นเองนะคะ ย่านนี้นะคะวิธีเที่ยวก็คือจะบอกว่าง่ายมากๆ เท่าที่ทูหาข้อมูลมา ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารอ่อแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าจะเป็น art gallery นะคะ คาเฟ่เอยอ่ะก็คือแค่ทุกคนนั่งมาลงที่ bts เพลินจิตนะคะ ก็สามารถเที่ยวได้หลายที่มาก ๆ เลยนะคะ ทุกคนสำหรับที่แรกที่ทูจะพาทุกคนมา hop นะคะ นั่นก็คือ noble PLAY นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ใหม่นะคะสำหรับคนรุ่นใหม่เลย มันจะมีทั้งแบบ working space เนาะที่เป็นแบบ area ให้ทำงานหรือว่าพักผ่อน แถมยังมีร้านอาหารร้านกาแฟอีกต่างหากนะคะ ซึ่งที่แรกที่ทูจะพาทุกคนมา hop นะคะ นั่นก็คือ Toby's at noble PLAY นั่นเองนะคะ จะบอกว่าร้านนี้เป็นร้าน brunch ที่กำลังมาในช่วงนี้นะคะ ก็เลยอยากจะพาทุกคนเนาะมาดูหน้าตา อาหารร้านเขากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปชิมรสชาติพร้อมๆกันว่ารสชาติจะเด็ดขนาดไหนนะคะ ไปไปเลย ทุกคนคะตอนนี้ทูจบจากร้าน Toby's แล้วนะคะ ขอรีวิวรสชาติอาหารค่ะ รสชาติดีนะคะ แล้วก็ปริมาณนะคะ เราว่ากินกันแบบลากัน สี่ คนนะคะ เราสั่ง สอง อย่าง ซึ่งกำลังพอดีเลยนะคะ ทุกคนคือเขาให้ปริมาณอาหารนะคะ ค่อนข้างเหมาะสมกับราคาเลยนะคะ แล้วก็รสชาติใช้ได้เลยทุกคนเออไอตัวที่เป็น lobster ค่ะ ที่เหมือน scallop เนาะแล้วเป็นพาสต้าค่ะ อันนั้นก็คือรสชาตินัวมากๆเลยนะทุกคนเออถ้าเกิดว่าใครมาแถวนี้นะคะ ก็แนะนำนะคะ Toby's เมื่อกี้ที่เรากินไปอะค่ะหมดไป เก้าร้อยสิบสาม บาทนะคะ มันมี service charge ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ถ้าใครจะมา Noble PLAY อะค่ะ ให้ออกที่ทางออกหนึ่งนะคะสำ สำหรับ hop ถัดไปนะคะ เดี๋ยวทูจะพาทุกคนนะคะ ไป hop กันที่ OCC นะคะ เป็นจุดเช็คอินจุดใหม่ย่านเพลินจิตเลยนะคะ ทุกคนคือจุดเนี้ยเป็นตึกที่สูงที่สุดนะ เป็นสำนักงานที่สูงที่สุดในประเทศไทย และอีกหนึ่งอย่างที่อยากไปก็คือมุมถ่ายรูปเยอะมาก คาเฟ่ Arabica นะคะ ที่เขาเปิดใหม่คือถ่ายรูปออกมามันน่ารักมากๆเลยทูก็เลยอยากจะพาทุกคนมา hop นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปคาเฟ่ KSANA ด้วยนะคะ ใครที่เป็นคอมัทฉะห้ามพลาดนะ เขาบอกว่าร้านเนี้ยมัทฉะดีมาก ไปค่ะ ไปต่อกันเลย เดี๋ยวเราข้ามฝั่งนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ ไปกัน ทุกคนคะตอนนี้ก็คือถึงที่ตึก OCC แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปสั่งกาแฟ Arabica กันก่อนเนาะก็ จะบอกว่าที่ถ่ายรูปเยอะนะคะ แล้วก็คนน่ะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าทูมาแบบช่วงแบบตอนแบบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆด้วยเนาะเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีเวลาอยากให้มาแบบช่วงตอนเย็นๆนะเออมานั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วว่าน่าจะเป็นที่ที่แบบชิลอยู่เหมือนกันนะเออนั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปหาเครื่องดื่มกินก่อนนะคะ เมื่อกี้เดินมาแอบร้อนอยู่เหมือนกันแต่จะบอกว่าวิธีการเดินทางอะค่ะ ให้ทุกคนเดินตรงมาให้สุดเลยนะ จะเห็นธนาคารกรุงศรีอะค่ะ มันจะมีอะทางบันไดเลื่อนอะลงจากธนาคารกรุงศรีตรงนั้นอะมันจะได้ไม่ร้อนมากนะคะ ไม่ต้องรีบลงตรงที่มันเป็นแยกเพลินจิตนะคะ ให้เดินตรงมาก่อนเรื่อยๆเลยนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวมันจะเป็นทางบังคับให้เราเดินบันไดเลื่อนออกจากธนาคารกรุงศรีอะค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกมาได้เลยนะจ๊ะทุกคนไปไปสั่งเครื่องดื่มกัน ทุกคนคะตอนนี้ทูจบจากร้านชาเขียว KSANA แล้วนะคะ จะบอกว่าชาเขียวเขารสชาติแบบ คือเป็นรสชาติที่ดีเลยอ่ะเป็นมัทฉะแท้ๆเลย ซึ่งเขาอ่ะจะมีอยู่แค่สามเมนูนะคะ แล้วก็ร้านข้างในอ่ะมันค่อนข้างเล็กนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะมาแบบทำคอนเทนต์ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้แบบเออใจเย็นๆรอคนหน่อย เพราะว่าคนอ่ะเขาก็แบ่งๆกันถ่ายรูปแหละเออใครถ่ายเสร็จก็ผัดกันไปถ่ายนะคะ แล้วก็มุมที่ดีนะคะ ก็เป็นมุมตรงแบบสีขาวๆเราว่ายืนถ่ายอ่ะจะสวยนะเออเป็นคาเฟ่ที่แบบสวยเลย เดี๋ยว hop ต่อไปนะคะ เดี๋ยวทูจะพาทุกคนไป hop กันที่ Kich Gallery นะคะ ตอนนี้ Kich Gallery อ่ะเขาทำเป็นเหมือนแบบสำหรับคนรักน้องหมานะคะ ก็เราก็เป็นทาสน้องหมานะคะ ก็เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะว่าที่ Kich Gallery เขาจะจัดไว้น่ารักขนาดไหนนะคะไป
Fifteen minutes later.
ทุกคนคะเราตัดสินใจเรียก Grab นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างไกลนะ เราลองเดินแล้วแล้วมันแบบงงมากเราก็เดินไม่ถึงนะคะ ก็เลยเรียก Grab นะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ <laughs> Kich Gallery นะคะ นี่คือ มันบอกว่าทำไมไม่เรียก Grab ตั้งแต่แรก <laughs> เออว่ะ เดินทำไมวะ โอเคฮะ ไปเจอกันที่แกลเลอรี่นะจ๊ะ ถึง Kich Gallery แล้วนะคะทุกคนนี่ ข้างหน้าก็เป็นแบบนี้เลย บอกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนค่า Grab เมื่อกี้ที่เราเรียกมานะคะ โดนไป หนึ่งร้อย บาทนะจ๊ะทุกคนก็สี่คนก็คุ้มอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกัน ทุกก็จบจากที่ Kich Gallery แล้วนะคะ จะบอกว่าใครที่ชอบน้องหมาควรไปนะ น่ารักแบบล้านเปอร์เซ็นต์น่ารักมากๆ แล้วเขาก็มีของแบบเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกแบบ เป็นเหมือนแบบพวกสติกเกอร์หมวกอะไรพวกนี้ค่ะ คือจะบอกว่ามันน่ารักมากๆเลยนะคะ แถมยังเข้าฟรีอีกต่างหากนะทุกคนเออควรไปนะคะ แต่ว่าแนะนำให้นั่งวินหรือว่า Grab ไปนะคะ มันไกลจากสถานีเพลินจิตอยู่เหมือนกัน แล้วก็จาก Kich Gallery นะคะ ทูพาทุกคนมา hop ที่สุดท้ายของวันนี้กันนะคะ นั่นก็คือ Cotton Tail นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นคาเฟ่เหมือนกันนะ ทุกคนเป็นคาเฟ่ที่ดังเหมือนกันนะแล้วก็สีร้านนะคะ คือสีที่ถูกต้องมากเป็นแบบสีส้มอิดๆเนาะเออก็เลยแบบอ่า ใส่สีดำมานะคะ เพื่อคาเฟ่นี้เลยนะทุกคนก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะลืมบอกอย่างหนึ่งจาก Kich Gallery อะค่ะ สามารถเดินมาที่ Cottontail ได้นะคะ มันประมาณแค่ ห้าร้อย เมตร กด map มาก็ได้นะจ๊ะทุกคนไปเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้ทูพาทุกคนขึ้นมาอยู่บนมุมมหาชนของร้าน Cotton Tail นะคะ ก็คือตรงชั้นด่านฟ้าตรงนี้นะคะ ที่มันมีแบบอิฐแดงๆให้เป็นที่ถ่ายรูปนะ แบบถ่ายไปแล้วมันก็จะได้มุมแบบเห็นแบบคอนโดสูงๆแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูรูปกันนะคะ ว่าจะได้ประมาณไหนค่ะ สำหรับ vlog one day trip เพลินจิตเพลินใจก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะแบบ enjoy นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะอยากให้ทูไปหอบที่ bts สถานีไหนแล้วพาเดินเล่นแบบนี้อีกนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย